ชนะเออเออเออ
หนูจะเป็นแฟนเฮียเหรอ 70,000อยากได้คืน
อ๋อ
ก็ให้เองครับ
อ้าว
สวัสดีครับ นูนิวครับผม นูนิวครับผม
แล้วหนูมาเวนี้ สวัสดีครับซีพฤกษ์ครับผม
เย้
ครับผม
คือเป็นการบิวไงบิวให้ทุกคนจะได้บอกว่าส่งเสียงให้ด้วยอ่ะวันนี้
ครับ
Zee Nunew เมื่อสักครู่โอ้โหเพราะมากคือจะบอกคือเธอนี่ไม่ได้ร้องมานานมากใช่ไหม
นานแล้วครับ
นานมากพี่แบงค์
เออใช่ไหมแล้วเพลงแรกเมื่อสักครู่ก็เอวเราแบบ ใช่ไหมแฟนๆแม่ๆเนาะเอวนูนิวคือเปรี้ยวมาก
มันมีช่วงให้โชว์ก็โชว์หน่อยครับ
เออล่าสุดเห็นเต้นแบบชาแนลเลิศอยู่นะ
เอา
ใช่ไหมอยากจะเห็นบนเวทีเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนแล้วกันหรือยังไงอาจจะยัง
ก็แล้วแต่ครับ
เดี๋ยวรอให้จังหวะมันได้แล้วสรุปจะเต้นชาแนลยัง
เฮ้ยอยากดูเหมือนกัน
อันนี้นอกสคริปต์นะ
อุ้ยจะดีหรอ ไม่ดีหรอก
เออเฮ้อเอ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 อชนะเออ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 ชนะเออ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 
เออ
เออเฮ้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 ยเฮ้ยฮุฮุน
พอแล้ว
ชอบ
ะวันนี้เป็นกวางชาแนลเลยเออ
ดูแพงมากเลย
ดูแพงขึ้นมาโอเควันนี้นะครับสนุกสนานแล้วกันเนาะสำหรับ2หนุ่มนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมงานกันทีนี้สุดท้ายท้ายสุดจริงๆดีกว่านะครับอยากจะให้2หนุ่มเนี่ยส่งคำอวยพรดีกว่านะครับผมให้กับแฟนๆทุกคนก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้ก็เป็นนอกจากจะเป็น M District ที่เป็น Anniversary แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยจ้ะเริ่มที่นูนิวเลยจ้ะ
ก็โห ใกล้จะปีใหม่แล้วจะหมดปีแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้เราก็อยู่เขาดาวน์ด้วยกันเนาะแล้วเราก็จะผ่านปีนี้ไปด้วยกันก็ขอให้ปีหน้า เป็น ปีที่ มีแต่เรื่องดีๆ ขอให้แม่เจอแต่คนที่แบบว่า น่ารักน่ารัก คนที่ทำให้แม่มีความสุข
อ่า
ใช่ แล้วก็ขอให้แม่รวยๆด้วย ขอให้แม่ถูกหวยขอให้ถูกหวย
เอ อ จบสำหรับคำอวยพรคำโอวาท
ถูกหวยนี่เป็นคำอวยพรที่ดีนะครับ
เอาแล้วนี่
ขอเลขเลย
ขออีกแล้ว
ไงหนูขอเลขละ
ขออีกแล้ว
เอาแสดงว่าเคยขอหลายรอบแล้วเหรอ
หลายรอบโอ้ยขอทุกรอบเลยครับ
เอาสักหนึ่งเลขมาพี่แบงค์ก็ไม่เคยรู้ว่าสักเลขหนึ่ง เลขไมค์เหรอ เลขไมค์34
อ้าว
ฮะ
ห้ามพูด
เอาเอา
พี่แบงค์
เอาเหรอ
<laughs> พูดไปแล้ว
แต่อาจจะถูกแต่พูดไปแล้ว
อ๋อคือห้ามพูดเหรอ
ไม่
เขาบอกว่าห้ามพูดอะครับ
ไม่กำลังเขาพี่แบงค์ก็สามสี่เลขอะไรอะไรพร้อมกันพูดพร้อมกันอะไรอย่างงี้
เออพี่หมายถึงว่า 3 4 พร้อมหรือยัง 1 2 3
อ๋อ
เออ
ใช
4เอ่อ
สามสี่นี่แหละ
เออรับรองรวยกันทั้งบ้านทั้งเมืองแน่นอน
ครับผม
นะจ๊ะ
รับรองโดน
เออโดนอะไร
ถ้าถูก
โดนกิน <laughs> แน่
<laughs> อ่ะหนุ่มซีหน่อยดีกว่าอวยพรให้กับแม่ๆทุกคนเลยจ้ะมา
ครับผมก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมากๆมากๆนะครับผมแล้วก็ใครที่คิด ทำอะไรอยู่นะฮะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองนะครับผมหน้าตาดีขึ้นในทุกปี
อืม
นะฮะแล้วก็อย่างที่หนูบอกขอให้มีคนรักเยอะๆ
เอ้ย
มีแต่พลังบวกเข้ามา
อืม
ใครอยากมีแฟนก็ขอให้มีแฟน
อืม
ใครอยากมี ลูก ก็ขอให้มีลูก
เอ้ย
ใครอยากมีการ
โอ้ยแฟนยังไม่มีเลยจะมีลูกแล้วเหรอ
ก็ขอให้มีการ
อ้าว
<clears throat> มันข้าม step
ฮะ <laughs>
ก็ปี
ก็เดี๋ยวมีแน่นอนในปีหน้าไง
ไม่เอาจะมี
ก็ปีหน้าก็ขอให้
เออ
ปีหน้า
มีแฟนแล้วปีถัดไปก็ขอให้มีลูก
ก็ขอให้มีลูกเออแล้วพี่ซีครับถ้าคนที่มีแฟนแล้วต้องทำยังไงล่ะ
เออ
คนที่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันขึ้นทุกวันทุกวัน
อ่าแบบคนที่อยู่บนเวทีนี้หรือเปล่า
แฟนพี่แบงค์อะเหรอคนไหน
<laughs> ไม่รู้
มาปะเนี่ยแฟนพี่แบงค์เนี่ย
ไม่มีแล้วแฟนพี่ซีล่ะครับ
แฟนผมเหรอ แฟนผมก็ไม่มี
ใช่เหรอ อะไรนะ แต่ว่าชอบกวางหรือเปล่า
อะไรนะ
ชอบกวางไหม
หนูจะเป็นแฟนเฮียเหรอ
อยากปีนต้น
เขาตอบมาแบบ
เรามาแก๊กนี้ได้ไง
คริสต์มาส
เขาถามมาแบบนี้แล้วว่าเธอ
หนูอยากเป็นต้นคริสต์มาส
ใช
เอ่อเป็นการวนกลับที่สวยงาม
สวยมาก ต้นคริสต์มาสสวยมากครับ
อ่ะโอเคนี่คือคำอวยพรนะครับผมของสองหนุ่มนั่นเองสุดท้ายจริงๆแล้วฝากผลงานหน่อยดีกว่า ยังไม่พอเหรอ
สุดท้ายแล้วหนูฝากผลงาน
เป็นเอาฝากผลงานก่อนฝากผลงานว่าปีหน้าเราจะเห็น ZeeNuNew ในอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมีภาพยนตร์ด้วยเดี๋ยวมีโอ้โหเยอะแยะ
อ๋อ
อ่า
ครับปีนี้แหละครับเดือนหน้า
เออ
<coughs> เดือนหน้าดีว่าราว
เอีอ
ใช่วันที่10ธันวาคมนี้นะคะภาพยนตร์เรื่องดีว่าราวีเข้าโรงภาพยนตร์แล้ว
เอ้ย
ก็ใครที่อยากดูภาพยนตร์สนุกสนุกอยากได้เสียงหัวเราะอยากได้รอยยิ้มก็ไปดูเรื่องนี้ครับให้ทุกคนแบบจุกๆแน่นอน
อืม เออ อุ๊ยอัศจรอหัน
รอหันเลย
เอ้ยรับรองว่าฟินแน่นอน
ครับ
เราจะเห็นนูนิวในบทบาทใหม่ๆวะ
ใหม่เลยแหละครับ
แบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่เลย
ใหม่จริงเหรอหนู
ดูจากรูปโปรโมท
เพราะฉะนั้นเราต้องรอติดตามกันนะครับผมสำหรับดีว่าราวี
ครับ
10 ธันวาคมแน่นอนอ่ะพี่ซีล่ะครับผม
ครับผมก็ฝาก Survivor แล้วกันครับผมที่ Netflix นะครับผมก็มี 6 ตอนด้วยกัน ใครยังไม่ได้ดู ไปดูด้วย
ไม่มี ผมเชื่อว่าตรงนี้ดูหมดแล้วใช่ไหม เออ
เราจะไม่ spoil
อุ้ย
มีภาค 2 ด้วย
เฮ้ย ใช่เหรอ
อ้าว เขาก็มีคนบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ตายแล้ว
เอา เอา
ตายแล้วโดนอีกแล้ว
เอา
ว้าไม่มี
ไม่ มันเป็นการเล่นมุก
นี่กำลังคิดในใจอยากรู้อยากให้มีภาค
มันเล่นมุก
2เพราะมันสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่จริงๆ
เออ
อ๋อ
ภาคสองของเรื่องอื่นไงที่มันมีด้วยตอนนั้นนะใช่ไหมที่เราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เรื่องนั้นแหละพี่แบงค์เออใช่
เออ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 
เออน้องหนูเนาะ
เออแต่เอาเป็นว่ามีซีรีส์มีภาพยนตร์เยอะแยะมากมายให้ติดตามใช่ไหม
ใช่ ครับผม อ๋อแล้วก็ปีหน้ามีแบรนด์ซูเปอร์ซันผมด้วยกำลัง rebrand ครับผม
อ่า
อยากให้ทุกคนได้ใส่เพราะว่าทุกคนใส่คอลเลคชันแรกมากี่ปีแล้วไม่รู้ขอโทษฮะกำลังทำอยู่นะครับผมขอบคุณมากที่ยังใส่มาครับผม
โอ้ยนี่อะไรนะนี่เขาใส่เสื้อมาเลยเหรอ นี่ไง
ใช่มีหลายคอลเลกชันเลยนี่
ซูเปอร์ซันเอ อ เพราะฉะนั้นแล้วปีหน้า
มีหลายตัวด้วย
ตัวนี้ใส่มากี่วันแล้วเนี่ยแม่
เขามีหลายตัวหนู
อ๋อซื้อหลายตัว
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปีหน้าเรามีผลงานเยอะๆให้ติดตามแน่นอนนะครับผม
ใช่ครับผม
มีอะไรจะฝากสุดท้ายไหมกับแฟนๆทุกคน zeenunew ครับ สุดท้ายเลย มีอะไรจะฝากกับแฟนๆไหมจ๊ะ
ก็
ก็
อุ้ย พูดพร้อมกัน
ก็ ฝากทุกคนมาเดินช้อปปิ้งละกันนะคะมาเดินเล่นที่ M District นี่แหละ ใช่มาช้อปปิ้งหรือว่ามากินข้าวมา มาดูมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสสวยๆตรงนี้ก็ได้ ใช่ ถ้าเกิดว่าวันหยุด อยากจะมาช้อปปิ้งก็ที่นี่เลย M District ครับ
โอเค ครบถ้วนครับ พี่ซีมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็ อย่างที่หนูบอกมาช็อปมากินมาเที่ยวครับผมมีครบทุกอย่างก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในการช้อปปิ้งขอให้ทุกคนเสียเงินเยอะๆนะครับผม เวลาเสียเยอะมันสะใจดีนะเวลาผมได้
ใช่ไหมล่ะเออ
ใช่
มันจะได้แบบปลดปล่อย
แต่สิ่งหนึ่งที่เสียดายคือ70,000
ฮะ
70,000อยากได้คืน
อ๋อโอเคนะครับ
ก็ให้เองอ่ะ
อ้าว
ก็ไม่คิดว่าจะทำจริง
เดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังบ้านนะ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าคือช้อปปิ้งกันได้แน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณ2หนุ่มมากๆเลย
ฮะ
แต่เรายังไม่ให้ไปไหนนะ เดี๋ยวเรายังมีโชว์สุดพิเศษที่จะมาฝากทุกคนอีกด้วย แต่ตอนนี้พี่แบงค์นะครับผมขอฝากแม่ๆทุกคนเลยนะครับผมในช่วงนี้นะฮะคือนอกจากความสนุกความสุขที่เรามอบให้กับทุกคนแล้วนะครับ
ครับ
ผมอยากจะเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับผมร่วมกันนะครับปันน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับผมกับ M District รวมน้ำใจนะครับผมช่วยภัยน้ำท่วมภาคใต้นั่นเองนะครับผมผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะครับก็ทุกคนนะครับถ้าเห็นQR code เนาะนุนิวพี่ซีเนาะครับผมนี่ก็เป็น QR Code ที่
ใช่ครับ
ครับ
แฟนๆทุกคนสามารถที่จะร่วมกันนะครับปันน้ำใจและก็บริจาคได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีสินแน่นอนนะวันนี้ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ที่มาร่วมงาน M District Anniversary นะครับ แล้วก็ย้ำด้วยว่าจริงๆ กิจกรรมของเรายังมีอีกหลากหลายวันเลยนะครับ ก็มาร่วมสนุกมาช้อปปิ้งนะครับ มาซื้อของขวัญให้กับคนที่เรารักได้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกว่า 2 หนุ่มเราไม่ได้มีเซอร์ไพรส์แค่นี้นะ เดี๋ยวเขายังมีบทเพลงพิเศษพิเศษที่จะมอบให้กับทุกคนให้สองหนุ่มไปเตรียมตัวสักเล็กน้อยนะครับผมเสียงปรบมือให้กับ Zee Nunew สนุกสนาน นุนิวจิ้มแก้มเฮียให้
แก้มหนูมัน
มันแพง
แค่100 เดียวเองเหรอ
ไม่เขาให้เฮีย
500,000
อู้
แม่โอนมา
เฮียสู้ไหม แม่สู้ไหม
สู้ไหม ถ้า500,000หรอ จิ้มแก้มก็ถ้าแม่แม่โอนกันมาให้ผมก็สู้
เออแล้วถ้าสมมตินุจิ้มพี่อะจิ้มเฮีย
10 บาทพอครับ
เอออ่ะ
ช่วงนี้ chubby อยู่ฮะ
โอเคนะครับสนุกสนานมากๆวันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะเมื่อสักครู่คือท่าเต้นโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมแล้วก็ยังไงขอให้น้องๆน้องและซีเนาะน้องนุนิวแล้วก็ซีเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็เติบโตยิ่งขึ้นในวงการบันเทิงต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับส่งเสียงดังให้กับ
จิ้มฉัน
Zee Nunew
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแบ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ว้าว
บ๊ายบาย
หน้ารถไฟฟ้าด้วยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยเออ
เจอกันครับครับมีความสุขมากๆครับวันนี้
บ๊ายบายข้างหลังด้วย Love you.
ขอบคุณมากครับและนี่คือ Zee Nunew นั่นเองนะครับผม โอ้โหเป็นยังไงล่ะทุกคนรับรองวันนี้ฟินนะฮะกลับบ้านอย่างมีความสุขแน่นอนครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไป